เห็ดเศียรพระค่ะ
โอเค
<laughs>
สวยงามมาก
สวยงามมากเลย แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮากะสิมาเก็บเห็ดเศียรพระจ้า พี่กันพามาเก็บเห็ดเศียรพระนะคะ เดี๋ยวยายติ๋มก็จะเก็บเลยค่ะ นี่ เบิ่งแหน่พี่น้อง อู้ ขาแข็งจ้า พี่ขาแข็งนะนี่ ทำไมหนูไม่ใส่ถุงมือ
อ่ะ ใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือก่อน
ใจ <laughs> เห็ดเศียรพระค่ะ
โอเค สวยงามมาก
สวยงามมากเลย พี่ ขาแข็งแข็ง
เขาจะเอาหัวหรือเปล่าปกติ ไม่รู้สินะ
แข็งแข็ง
เน่าบ่
บ่เน่านะ เห็ดอันนี้มันเป็นจังซี่ติ อันตัดแบบนี้เนาะ จุ๊บนี่
เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เนาะ ขามันไว้ดินโลด มันก็เสียดายก็เอาโลด เป็นตาแซ่บพี่
เขาว่าเฮ็ดแจ่วแซ่บ
เนี่ย ตัดเลย บ่ต้องลอก เนี่ย เนี่ย
หอมแท้ละนะ หอมนะ ได้กลิ่นนะ
หอมเหมือนเห็ดบดเลยพี่ กินคือเห็ดบด จั๊วะ โอ้โห ดูสิคะพี่กันขา
สุดยอด สุดยอด
งามเนาะ ยังเหลืออีกอยู่เด้อจ้า ทางหลังยายติ๋ม ค่อยๆ ค่อยๆ วางนะคะ ปาด เต็มตะกร้าละ <laughs> เฮาสิพากันไปเบิ่งหมากเกาลัดเด้อพี่น้อง คิดว่าน่าจะมีอยู่นะ นี่ <laughs> ยังเหลืออีกอยู่จ้า
ค่ะ มาเจออะไร มาเจออะไร
เจออะไรพี่ เห็ดของแซ่บ
เห็ดของแซ่บ โอ้ย พี่น้องจ๋า เห็ดอันเนี้ยพี่กันตามหามาปีที่ 4
ปีที่ 4
เพิ่งเจอค่ะ เพราะว่าเห็นคนใน YouTube นะคะ ที่เขาเก็บกันเด้อ เขาว่าทำแจ่วโคตรแซ่บเลยค่ะ ก็นี่แหละ ก็เพิ่งมาเจอเป็นครั้งแรก ก็จะมาเก็บกันกับน้องเขาเนาะ
จ้า
จัดค่ะ
จัดไปพี่ เอาไปทำน้ำพริกเห็ด
ใช่
เศียรพระ
ใช่ อร่อยมาก ลักษณะของเขานะคะ อันนี้ก็คือดอกอ่อนๆ นะคะ จะมีวงอย่างนี้ แล้วก็จะมีจุดตรงกลางแบบนี้นะคะเด้อ ลักษณะเขาข้างหลัง
จะเป็นตุ่มๆ ขึ้นมาเหมือนเศียรพระบ่
ประมาณนั้นนะคะ อย่างนี้นะ แล้วข้างหลังเขาเกลียวนี่นะคะ รอบเขาก็จะติดๆ กันเนาะๆ
เป็นกลีบ
เป็นกลีบๆ เล็กๆ และรอบๆ เขาก็จะสม่ำเสมอกันมากค่ะ สวยงามค่ะ ตะกร้าเลย
ใส่กะต่าบัดนี้
หนามคือหลายจัง
หมุนไปหาหนามมันล่ะพี่ ปู๊นพู้นนะพี่ อีกสองสามดอกพู้นอยู่ในฮั้วพู้น พู้น พู้น พู้น
ไป
พู้น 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 อู้ เต็มตะกร้าโลดพี่มื้อนี้นะ หม่องเดียวนี่ล่ะ
หม่องเดียวนี่ล่ะ
อิ้ว เก็บพี่เก็บ เก็บ เก็บ
เฮาสิหมุนไปบ่
หมุนบ่ เฮา มันมีทางเข้าอยู่ได้เมื่อกี้นี่
แม่นบ่
พู้นอยู่ทางพู้น หม่องหนูถ่ายรูปเมื่อกี้นี่
เข้าไปทางพู้น
จ้า
งามงามจ้ะ
สวยเนาะ
ความฝันเป็นจริงค่ะ
ความฝันเป็นจริง
บ่คิดว่าสิพ้อเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะ
งาม จึ้งอีกเด้อพี่ จึ้งอีก เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้
คือดอกน้อยแต่เอาดอกใหญ่ๆ บ่ เอาดอกใหญ่ๆ ดีกว่า อ่ะ ถ่ายรูป งามอีหลีพี่น้อง
งามงาม แข็งพร้อม แข็งหนูว่าปานเห็ดหนังไก่พุ้นล่ะ
เขาออกช่วงเดือนใด
ตุลาเด้นี่ ตุเดือนนี้นะ
เดือนตุลา เดือนพฤศจิกา ที่เขาพากันหาเห็ดยี่ห้อเนี่ยนะ แล้วก็
นู่นดอกหนึ่ง ไปโลดพี่ หมุนเข้าไปหนามพู้น อย่าไปทางนั้น ทางนี้ ทางนี้ ทางพี่ ทางพี่ ย่างมาทางพี่
ฮะ
นี่เข้าไปทางพี่ จังบ่ได้ก้มต่ำ <laughs> นั่นละ
สามดอก
สามดอก นั่นดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ นะ เอาอยู่บ่หาเอา
เอาจ้ะ จะไม่ได้กลับมาเหรอ
<laughs>
หรือไม่
เผื่อเรากลับมามันก็จะแก่ก่อน
ใช่
เฮาก็สิได้ย่างอ้อมแล้ว อ้อมพุ้น ขวมได้บ่ ขวมบ่ได้เด้หนูว่า
จะปล่อยเขาไว้ ตายไหม ยายตายให้
เปลือกมะเกาลัดพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะไปตามหาเกาลัดนะคะ <laughs> ว่าจะมีหรือเปล่า <laughs> เนี่ย เห็นหมากมันแล้วมันต้องมีต้นมันเนาะพี่
ใช่
กระรอกเอามากินเนี่ยนี่ หนูว่า
กระรอกกระแตด้วย
จ้า ย่างพริก ย่างกระเทียม ย่างหอม สิเฮ็ดป่นเห็ดเศียรพระจ้าพี่น้อง นี่จ้า เห็ดเศียรพระเฮาก็ย่างเรียบร้อยแล้วจ้า เฮาก็มาตำพริกพี่น้อง สิป่นเห็ดเศียรพระ แล้วก็สิเนียนมะเขือจ้า ป่นเห็ดเศียรพระของเราก็เสร็จแล้วจ้า ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ทำวิธีป่นให้ดูจ้า เพราะว่าบ่มีเวลาพี่น้อง ยายติ๋มต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานจ้า